<coughs> วันนี้ผมจะมาให้คะแนนตัวละครตัวเองนะครับ ถ้าชอบตัวไหนเม้นบอกด้วยนะ ดีเยี่ยม สิบเต็มสิบ พอได้อยู่ หกจุดห้า เต็มสิบ แย่ ศูนย์เต็มสิบ เออ ก็พอได้อยู่นะ เจ็ดเต็มสิบ อันนี้ดีอยู่ เก้าเต็มสิบ ก็พอได้อยู่มั้ง ห้าเต็มสิบ อันนี้ดีเยี่ยม สิบเต็มสิบเลย อันนี้ได้อยู่ แปดเต็มสิบ อันนี้ได้อยู่ แปดจุดห้า เต็มสิบ ชอบอันเมื่อกี้มากกว่า แปดเต็มสิบ อันนี้ดีเยี่ยม เก้าเต็มสิบ เฮ้ย สองเต็มสิบ โอ้ นี่สุดยอด เอาไปเลย สิบเต็มสิบ ที่จริงมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่ง แต่ไม่ให้ดูหรอก ของดีไว้ดูเอง อันนี้พอได้อยู่ ห้าเต็มสิบ อันนี้สุดจัด เก้าเต็มสิบ ไปเลย ก็ดีอยู่ เจ็ดเต็มสิบ อันนี้สุดยอดจัด สิบเต็มสิบ ไปเลย ก็แก้พัดลมอะ ศูนย์เต็มสิบ เอ่อ คุ้นๆนะเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ทำให้มันคล้ายขนาดนั้นหรอกนะ เก้าเต็มสิบ ดีเยี่ยม ดีกว่าอันที่แล้วอีก เก้าจุดห้า เต็มสิบ โอเคก็แค่นี้แหละ ถ้าชอบอันไหนบอกด้วยนะ ไปละ